ผมก็มาทำ
สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับกับกล้วยไข่เงินล้าน <laughs> วันนี้ได้อภินันทนาการจาก กับ ลุงเหนาะนะครับเนี่ยรถไถนะครับ นะครับโอ้โหก้าวอีกขั้นหนึ่งของการเตรียมแปลงนะครับ อันนี้สระน้ำอยู่ตรงนี้นะครับสระน้ำโอ้ บ่อน้ำ เอาออยถ่ายให้หน่อยออย นี่ผู้จัดการ ตอนนี้วิดีโออยู่ ครับ วันนี้ก็จะมาไถนะครับแล้วก็จะหว่านโดโลไมต์อีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็ไถพริกอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็เราก็จะตี เอา
เอารถมาปั่น
โรตารี่มาตีนะครับเพื่อจะคลุกโดโลไมต์ปรับสภาพดินนะครับ ขอติดตามตอนต่อไปนะครับไปเลยเนาะ <laughs> ลุงหัวเราะ
โอ้อันนี้